สำคัญที่สุดคือความรู้สึก สำคัญมากๆถ้าเขาไม่แคร์ความรู้สึกเราเนี่ย ไม่รู้จะคบไปทำไม คบไปก็เจ็บ ยิ่งคบยิ่งเจ็บอ่ะ ยิ่งให้ก็ยิ่งเจ็บ ให้มากก็เจ็บมาก เพราะอะไรให้ไปก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรไม่สามารถไป ลบล้างความในใจของเขาออกมาได้ว่า เอาตัวเองเข้าไปแทรกอยู่ในใจเขายังไม่ได้เลย ยังไม่ได้เลย เพราะเขาไม่ได้มีใจให้อยู่แล้ว คุณมาก็คือเขาไม่ได้บอกให้มา ไม่ได้บอกให้ นะอย่าไปบอกคำว่าสะเอะมาเองอย่างนั้นนะ <laughs> เสียนะ FC นะบอกเลยเสีย ถ้าพูดอย่างนั้น เขาบอกแค่เขาบอกว่าเขาไม่ได้บอกให้ให้เลย ไม่ได้บอก แค่นี้ก็เจ็บแล้ว FC อยากให้ทำไม เขาว่างั้นให้มาเขาก็ไม่ได้บอกว่าอยากจะได้อยากจะอะไรให้มาเอง โอ้ เอาแสดงว่าอย่างนั้นกูก็เผือกนะสินะฮะเผือก <laughs> เผือกอยากจะให้โอ้โหเซ็งเลยนะครับ FC อันเนี้ยความรู้สึกไม่เหลือเลยนะบอกตรงนะถ้าพูดอย่างนี้ ความรู้สึกมันไม่มีแล้ว ไม่มีสิ่งที่ดีต่อกันไม่มีสิ่งที่เอื้ออาทรกันที่เขา ทำคุณครับคุณเนี่ยทำบุญคุณคนไม่ขึ้น ทำบุญคุณกับคนนี้ไม่ขึ้น คุณทำยังไง ทำให้ตายไปฮะ ไม่ขึ้น เขาก็ไม่เห็นความดีคุณอยู่ดี ทำให้ตุยไปเลยเขาก็ไม่สนใจ นะทำไปแล้วชักต่อหน้าต่อตาเนี่ย เขาจะสนใจไหม ไม่สนใจเลยไม่สนใจความรู้สึกด้วยซ้ำไป ว่าคุณจะมีความรู้สึกยังไงเจ็บปวดแค่ไหน รวดร้าวแค่ไหนไม่มี FC เขามองด้วยหางตา นะกายไปแค่นั้นเอง โอ้โหเป็นคนที่ไร้ พูดง่ายว่า ไร้ความรู้สึกจริงๆ เขาน่าจะ เข้าใจนะว่าคนเราเนี่ยทำความดีแสดงว่าเขาเนี่ยให้ใจเต็มที่แล้วเขาให้ขนาดเนี้ยไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ถูกไหมเขาให้ใจเต็มมาก็ต้องให้ใจเขาต่อ ถามไถ่เขาบ้าง take care เขาบ้าง ไม่มี หรือว่าถึงวาระแล้วหรือเปล่า คืออะไรนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บังตาเขาหรือเปล่า ถ้าขืนบังตาเขาไปนานๆเนี่ย คนที่ให้เนี่ย ไม่รู้จะเป็นยังไง เขาสะดุ้งมาครั้งนี้ถือว่าเขาโชคดีนะเอ็ดว่า เอาจริงๆเขาสะดุ้งมาครั้งนี้เขาโชคดีมากถ้าเขายังไม่สะดุ้งเขาอาจจะผ่านไปอีกสักปีแล้วสะดุ้งขึ้นมาเนี่ยแอดว่าไม่รู้จะเป็นยังไงนะ อาจจะหนักกว่านี้ก็ได้สถานการณ์ <laughs> ขนาดนี้ก็เจ็บปวดพออยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดปล่อยไปอีกสักปีเนี่ยจะเจ็บมากกว่านี้อีกปวดมากกว่านี้อีก เพราะว่ามาถึงระยะนั้นเฟอร์นิเจอร์ก็จะเต็มไง <laughs> เฟอร์นิเจอร์ก็จะเต็มบ้านเต็มเมืองไงก็จะเต็มไปหมดเห็นไหม แต่คุณก็ไม่ได้มีโอกาส ไม่ได้เป็นสิทธิคุณไม่ได้อยู่ในนั้นนะ คือให้ก็คือขาดเลย คุณไม่มีสิทธิ์เรียกร้องใดๆทั้งสิ้น เขาบอกเขาไม่ได้หลอกลวงใคร ไม่ได้ขอ ให้มาด้วยใจเสน่หา โอ้โหนะ เจ็บปวดนะ คือถ้าคนนั้นเขาเป็นผู้ชายเนี่ยเขาโคตรแค้นเลย <laughs> แค้นมากโอ้โหพูดอย่างนี้ได้ยังไงวะโอ้โหมันดูถูกกันนี่หว่าอย่างนี้เลยนะ ดูถูกกันนี่หว่า ใช่ไหม โคตรดูถูกกันเลยเพราะว่า ให้มาขนาดนี้แล้วยังพูดแบบนี้ พูดแบบ ตัดสัมพันธ์เลยล่ะ ไม่มีเยื่อใย เป็นสั้นเลย อย่ามาคาดหวังเขาพูดอย่างนี้เลยโอ้โห ไม่รู้สึก ว่าทางนู้นเขาจะมีความรู้สึกยังไง อย่ามาคาดหวังอย่ามาคิดว่าเขาจะต้องดูแลอย่าคิดคำว่า จะต้อง take care นะ เขาไม่มีให้ โอ้โหพูดอย่างเงี้ยเขาไม่มีให้หรอก เขาไม่มีเวลาจะมา เอาเวลามาทำแบบนี้โอ้โหถ้าพูดง่ายนะถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายถ้าพูดแบบนี้นะ FC อย่าไปจีบเลยบอกตรงนะ <laughs> จีบไปก็เสียเงินฟรี เสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับแบบนี้เลยเอาจริงๆ รับรองได้ จริงๆนะครับ แบบชิวๆใช่ไหมใช่ครับผม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น กับเขา ถูกต้อง เขาไม่มีความรู้สึกอ่ะ ไม่มีความรู้สึกจะให้ใจใครไง ไม่ได้เห็นความสำคัญ กับใครทั้งนั้นไม่เกี่ยว เขาบอกเขาไม่มีความสำคัญกับใครนะเขาไม่เห็นความสำคัญใครทั้งนั้น คุณอยากจะทำอะไรหรือยังไงเขาก็ไม่ได้ว่า คุณจะมาไม่มาคุณจะยังไงก็แล้วแต่เขาก็ไม่ว่าเขาก็เฉย คือ จิตใจเขาน่าจะด้านไปแล้วความรู้สึกมันไม่มีไง ความรู้สึกมันไม่มีเขาน่าจะด้านไปแล้วล่ะ จริงนะด้านไปแล้วความรู้สึกมันก็เลยไม่มีตรงนั้น เพราะว่าเขาบอกว่า อย่าไปคาดหวังนะจากเขา คุณทำดีกับเขาเนี่ยอย่าไปคิดอย่าไปคาดหวังอะไรจากเขานะทำดีมา อย่าไปคิด เขาไม่มีให้ ตรงนั้น เขาไม่มีใจเอาพูดง่ายๆเขาไม่มีใจให้ คุณทำดีก็ทำไป คุณจะให้ก็รับไว้ แต่อย่ามาคาดหวังว่าจะมีอะไรจะไปตอบแทนไม่มี คุณคบมาก็มีแต่เสีย มีแต่เสียไม่มีได้ครับผม <laughs> มีแต่เสียไม่มีได้ เสียทุกอย่างเสียหลายอย่างเลยล่ะ เสียเงินเสียทองเสียความรู้สึกนะครับ เสียดายเวลาที่อยู่กันมาเสียดายเวลาที่คบกันมา เสียดาย เสียทุกอย่าง เขามีกรรมต่อ ใช่ครับผมนะก็เป็นอย่างนั้นแหละ เขาก็ต้องมีกรรมมีเวรของเขา ก็คือคนที่ โดนไปก็คิดซิว่า ชาติปางก่อนนี้ เคยทำกรรมทำเวรกันไว้นะก็เลยชาตินี้ก็มาชดใช้กัน ก็ตามนั้นนะ ชดใช้กันไป สุดท้าย ก็รับเจ็บนะครับ เจ็บใจเจ็บจี๊ด เจ็บทุกอย่าง แค่คำพูดนี่ก็ซึ้งแล้ว ใช่ไหมเขาพูดสกัดกั้นไว้หมดเลย สกัดกั้นไว้ทุกทิศทุกทางเลย เพราะฉะนั้นคนต่อไปที่จะ มาลงทุนแบบนี้ นะ รับรองไม่ได้อะไรเลยลงทุนเสียเปล่า ลงทุนไปแล้วเนี่ยคือ ได้แค่ใจอย่างเดียวมาเนี่ย ก็ยังไม่มีนะ ได้แค่ใจอย่างเดียวเนี่ยเอาใจเข้ามาได้เนี่ยก็ไม่มี ลงทุนไปก็เหมือนกับไปโยนทิ้งน้ำ ใช่บทเรียนราคาแพงอยู่แล้ว เอาเงินโยนไปทิ้งน้ำไม่เฉย คุณสร้างความดีสร้าง โปรไฟล์ให้เขานะครับทำดีกับเขาเนี่ย ถามว่า เขาเห็นคุณงามความดีคุณไหมล่ะ เขาแคร์ความรู้สึกคุณไหมไม่มี <laughs> ไม่มี เขาไม่เคยใส่ใจนะครับ โอ้มันก็จบสิ แล้วจะไปให้ทำไมกูไปให้คนอื่นที่เขามีใจให้อย่างน้อยๆให้เด็กให้คนแก่ให้คนชราเขายังดีอย่างน้อยต้องได้บุญ อันนี้ให้ไปถามว่าได้บุญไหมไม่ได้เลย ใช่ครับผม ไปให้คนที่เขาไม่มีจะกินเนี่ย เรายังได้บุญ ยังได้คำชมเชยนะครับ ยังได้ความชมเชยจากเขา คำขอบคุณจากเขา แล้วก็ยังได้จิตใจที่เขาไปครั้งไหน อย่างน้อยๆเขาก็ต้องจำได้ถูกไหม เขาก็ต้องยกมือไหว้ เขาต้องดีใจนู่นนั่น เห็นไหม คนที่เราเคยช่วยเหลือ แต่เนี่ยไม่มียิ่งอยู่ยิ่งห่าง <laughs> ยิ่งคบยิ่งห่างยังไงชอบกลนะ FC ยิ่งคบไปก็ยิ่งห่างออก เหมือนทำตัวไม่สนิท คบไปก็ห่างไป คบไปก็เห็นในสิ่งที่มันไม่ดีมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายทนไม่ไหว ก็ต้องออกมา ออกมาคราวนี้ก็เห็นเลย เห็นแจ่มแจ้งเลย ชัดเจนที่สุด ว่าที่ทำมาเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ผิดพลาดเอง ตัดสินใจผิด ชีวิตเปลี่ยนเลยนะ FC นะ <laughs> ชีวิตเปลี่ยนเลย คือถ้าเขามีเพื่อนมีอะไรเนี่ย เพื่อนเขาก็จะบอกว่ากูว่าแล้ว นะเขาก็จะพูดแบบนี้กูว่าแล้ว <laughs> นั่นแหละเขาก็จะพูดว่ากูว่าแล้ว เป็นแบบนี้ได้ยังไงคนเรามันต้องนะ คือให้เขานิดหน่อยได้แต่อย่าไปทุ่มเทให้เขาขนาดนั้น ให้ได้นะไม่ได้เยอะอะไรคือผิดพลาดมาก็ไม่ได้เสียใจอะไร ถูกไหม ไม่หลวมตัวเยอะมันก็ไม่ได้มีปัญหาให้ได้แต่ก็คงจะไม่ขนาดนี้ แต่นี้มันก็เยอะไปไง FC นี่ก็ทุ่มให้กับแอดว่าเนี่ยถ้าเป็น ที่เดาๆนะก็ทุ่มให้ทั้งหมดเลยก็คือให้ใจเต็มที่ กะจะซื้อใจอ่ะ แต่ที่ทำมาเนี่ยไม่ได้ใจเขาแม้แต่นิดเดียวนะ <laughs> ดูจากคำพูดนะดูจากน้ำเสียงนะไม่ได้ใจเขาเลยสักนิดเดียว ขนาดเขาทุ่มให้ขนาดนี้ยังไม่พอเขาบอกว่ามันน้อยไป อย่างน้อยๆต้องเป็น100 ล้านนะครับ FC นะ ต้องทุ่มให้ขนาดนั้นนะ <laughs> เขาถึงจะมองนะครับเขาถึงจะหันมามองอีกทีนึงครับ แค่เงินแค่นี้นี่เขาไม่มองเลย มันเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บ เรื่องเล็กน้อยมากกว่า หรืออาจจะมีคนที่เปย์มากกว่านี้ นะ หรืออาจจะมีคนที่เหนือกว่า ที่สายเปย์เหนือกว่าก็ไม่แน่นะ เพราะว่า มันมีเยอะไง แต่ก็จะทำไปทำไมถามหน่อย ก็จะถามว่าทำไปทำไม ทำไปแล้วได้อะไร ใช่ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ FC น่าจะเป็นการว่าหลงนะครับ หลงตัวเอง หลง คือแต่ก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้นะ FC บอกได้เลย เอาจริงๆ แต่ก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้หรอก เขาก็อยู่กับชาวบ้านทั่วไป ก็เป็นชาวบ้านคนหนึ่งเหมือนกัน ก็ใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดามากๆ ไม่มีอะไร เข้าบ้านไหนบ้านนั้นก็คุยสัพเพเหระ อยู่ในหมู่บ้านก็เหมือนชาวบ้านทั่วไป ไม่มีอะไรเป็นพิเศษเท่าไหร่นะ โอ้ย เอาชนะไม่ได้หรอกนะ แอดบอกได้เลย คุณจะไปเอาชนะทางนู้นน่ะ เอาชนะยังไงอ่ะ <laughs> ยิ่งทำแบบนี้มันยิ่งมองเห็นนะ FC แล้วถามว่าทำแล้วมันได้ไหม มันก็ไม่ได้เห็นไหม คุณจะให้เขามาสร้างอะไรให้มันอะไรขึ้นมาใหญ่โต มันก็ไม่ได้ ทำไม่ได้ แต่ก่อนนี้ยังเคยมีนะ ตาก็ยังเคยคิดว่า ลองสร้างหุ่นจำลอง หุ่นจำลองกวางน้อยขึ้นมาได้ไหม สร้างเป็นศาลนะ เป็นศาลแล้วเป็นหุ่นจำลองขึ้นมา เหมือนหุ่นขี้ผึ้ง แล้วคนก็จะมากราบไหว้ คนก็จะมาขอพรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ เรื่องนี้ก็ตกไป เพราะว่าดูแล้วมันไม่ make sense นะครับ มันไม่สมเหตุสมผลนะครับ เพราะว่าคนที่จะทำเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเนี่ย เขาต้องทำคุณประโยชน์ให้แก่ชาวบ้าน แก่บ้านเมือง แก่สาธารณประโยชน์หลายๆอย่าง เขาถึงจะสร้างพวกนี้ขึ้นมาได้ อันเนี้ยมันไม่ใช่ไง เขาไม่ได้เป็นวีรสตรีหรือวีรบุรุษอะไรนะครับ ไม่เกี่ยว ยังไปโวยวายที่โรงพักเลยใช่ไหม <laughs> ก็ตามนั้นแหละนะ ก็บอกแล้วนะ อันนี้ขนาดเขายังไม่ได้กินไอ้นี่มานะ ถ้าเขาดีดขึ้นเนี่ย เขาบอกว่าจะหนักกว่านี้ เขาพูดอย่างนั้นเลย โอ้โห นะ อันนี้ยังไม่พอนะ ถือว่าเขาไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา บอกได้เลย เราก็เห็นกันแล้วนี่ FC ไม่ธรรมดาจริงๆ ก็ต้องเข้าใจนะ